สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่เดือนเมษาละนั่นหมายความว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยนะแต่ว่าไม่ต้องเข้าเมษาหรอกเพราะว่าบ้านเรามันร้อนทุกฤดู <laughs> ทุกฤดูนะครับแล้วก็พอ เข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณว่าลูกๆหลานๆของเราเนี่ยปิดเทอมใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บ้านแน่นอนเปลืองค่าไฟแน่นอน <laughs> หน้าร้อนเนี่ยสิ่งที่คู่กับเด็กๆเลยมันก็คือไอติมนะครับเด็กๆกับไอติมเนี่ยเป็นของคู่กันมากเลยคือรส ไอติมเนี่ยจะมีความสุขมากเลยคือเข้ามาวันหนึ่งประมาณ 3-4 ยี่ห้อนะฮะผมก็เลยคิดว่าลูกผมเนี่ยอาจจะเป็นเด็กตัวเล็กเนาะแล้วก็มักจะได้ แจกนมโรงเรียนเนี่ยเป็นลังๆเลยนะบางทีเขากินแบบเปล่าๆเนี่ยก็รู้สึกเบื่อนะครับก็เลย เอ๊ะมาชวนทำไอติมกันไหมใครมีเด็กๆที่บ้านนะครับ เราเอานมโรงเรียนเนี่ยมาทำเป็นไอติมแท่งให้เขาทานนะฮะซึ่งมันไม่มีอะไรเลยคือนอกจากนมที่เขากินปัจจุบันแล้วเนี่ย แล้วก็มีแค่ไม้ไอติมอันนี้ผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY หรือว่าร้านทุกอย่าง20 บาทก็มีขายนะเนี่ยนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีทำง่ายๆกันเลยครับชวนน้องๆหนูๆลูกๆเราที่กำลังจับมือถืออยู่เนี่ยมาทำด้วยกันดีกว่านะครับเนาะแต่อันนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะแต่ก่อนที่เราจะเอาไม้ไอติมเนี่ยนะครับไปทำเป็นไอติมแท่งให้เขาเนี่ยเราก็ควรที่จะทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อก่อนนะอันนี้ผมจะ ตั้งน้ำให้มัน เดือดๆนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ไม้ไอติมไป ต้มเฉยๆนะครับฆ่าเชื้อ สักพักหนึ่ง ถ้าคิดว่าโอเคแล้วก็ปิด ทีนี้เราก็จะเอาไปซับให้มันแห้งเนาะ เราก็จะซับให้มันแห้งเนาะ มันก็ไม่แห้งหรอกมันก็ เปียกอยู่แล้วแต่ว่ามัน ต้มฆ่าเชื้อเพื่อความสบายใจมันเรียบร้อยละโอเค อันนี้คือไม้ไอติม ทีนี้เราก็เอากล่องนมมานะครับ หามีดปลายแหลมมาสักอันนึงนะครับอันนี้อาจจะให้ผู้ใหญ่ทำก็ได้ เราก็เจาะ รูตรงกลางนี่มันอาจจะ เจาะยากนิดนึงนะอันนี้ ให้ผู้ใหญ่ทำก็ได้นะครับ เจาะรูไม่ต้องกว้างอ่ะแบบว่า ให้ไม้มันเสียบเข้าไปได้ คือถ้ามันกว้างอ่ะ มันจะไม่แข็งไงมันจะไม่แบบอยู่ทรง อันนี้ระวังนมมันทะลักออกมาด้วย มันก็จะมีนมทะลักออกมานิดนึงก็ซับๆมัน เอาลงไปไม่ต้องสุดนะประมาณนี้ก็พอ นะครับมันอาจจะเบี้ยวๆหน่อยก็ พยายามทำให้มันตรงๆ ประมาณนี้แหละ เนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำให้ครบทั้ง3อันเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเจาะข้างบนนี่ง่ายกว่านะ แค่นี้พอ อ่ะ เจาะข้างบนนี่ง่ายกว่าเยอะเลย ชึบ เหลือทีนี้เราก็จะเอาไปแช่ในช่องฟิตแล้วนะครับช่องฟิตของตู้เย็นเนาะ เราก็จะเอาไอติมมาเรียงไว้ นี้ จะกินเมื่อไหร่ก็หยิบเอานะครับ โอเค หลังจากเราเอาไปแช่ในตู้เย็นทั้งวันเนี่ยนะครับก็จะได้มาแข็งๆประมาณนี้นะ ทีนี้ก็จะมาลอง แกะดูแล้วนะครับ ผมลองอันนี้กันแล้วกันนะ คือตอนแกะเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนไอ ที่จริงควรที่จะทำให้มันแข็ง มากกว่านี้อีกหน่อยเนาะ ก็ใช้กรรไกรที่มันสะอาดตัดแล้วกันนะครับ ได้ไหมเนาะ จูดโอ้ ข้างในยังไม่แข็งเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเห็นไหม ถ้ามัน นานๆอ่ะ มันก็จะได้เป็นไอติมนมโรงเรียนที่แบบว่า อันนี้ไม่ต้องไปซื้อเลยนะ ไม่ต้องเปลืองตังไปเซเว่นบ่อยด้วยมันเนาะ อ่ะ มันแข็งแหละถ้าทั้งวันอ่ะนี่ลองไปทำดูนะครับ เป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันในช่วงปิดเทอมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้วเอาไปแช่ต่ออันนี้เดี๋ยวมันละลาย